สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube นิกกี้สายฮานิกกี้สายลิทเช่นเคยครับผม โอ้ มาดูรถดำล้อหน้าจะมุดใดเลยครับ จะขึ้นได้หรือไม่นี่ อ๋อทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้ โอ้อ่านกันชนวิ <laughs> กันชนเบี้ยวเลย
อะไรกัน
<laughs> กันลุงเนี่ย ทำรายงานอยู่ ทำไงขึ้นได้ <laughs> โอ้คนไม้ยาวเลย มาดูครับจะขึ้นได้หรือไม่ครับผม โอ้กระตุ๊ด ขับคันไหน อ๋อไปกลับทุกวันบ่ โอ้ โอ้ล้อหน้าจมครับ ตัวจานเทิงครับขุด เคลลิ่งครับ คนโตไม้คนกวนไอ เที่ยวละร้อยสามสิบครับผมสเก็ตว่าบอสบอสพระโจ ทำงานชั่วโมงไปเรื่อยๆครับ ชั่วโมงละพันแปดครับนี่ จานเกียรติว่า ทีมนั้นก็ล้อหน้าจะมุดดินครับโอ้โห ขึ้นไงได้เนี่ย ซุปเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม ครับผมร้อยสี่สิบแรง เจ้าโกเบครับของเสียเกียรติครับผม ทีมงานธนพลเจริญทรัพย์ว่าอย่างนั้นครับ อ้าว ลูกพี่เกียรติยังไง พอลั่นเลย ไปทางไหนครับ ไป โอ้ ตะจะยนาเตเนาะ <laughs> <laughs> เต้เสียได้ เดินเร็ว เอาทำไงนี่ โอ้สเก็ตลั่นครับ คนไม่เชื่อไปแล้ว จำเพลงสามชา <laughs> ฝนก็จะมาครับเมฆก็งิบซุนแล้วครับผม รถสเกียรครับ นี่แหละครับผมพี่น้องทีมงานธนพลครับขับโดยจานเทิงครับผมเจ้า Super เอ็กซ์ เอ็ม เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบแรงครับผมเอ้า มาชมกันครับ ทีมงานกายกลครับผมขนกลออกเพื่อที่ ไปเทข้างนอกครับ ตึช อันตรายครับในขนโตเนี่ยน้อง เกียร <laughs> ตุบ เงียว <laughs> เอ้ย <laughs> ทีมงานนะแม่ ยากครับพี่น้องกายโตนี่ โอเค ไปอีกอันจานเทิงไม่ยอมคนอีกอันว่างั้น อ่ะเต็มแล้วไปเลยทุกพี่ อย่า ละติด เฮ้ย แรงครับคันนี้เนี่ยของสเกียร์เนี่ย เฮ้ยตะลุมเลยครับ เอาตะเกาะตูดก่อน เรียบร้อย แสดงจมตรงนี้ <laughs> สวัสดีครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่อง YouTube นิกกี้สายฮาสายลิดครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีก วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม <laughs>